สระบุรีก็หลายแต่ว่ากินแล้วไม่มีคือผักหวานบ้านเฮาไม่คือกัน
มันคนละรสชาติบ่
คนละรสชาติ ของเฮามันหวานหอมเลยของเขาน่ะจักเป็นอะไรบุรสหวาน
ยอดหนึ่ง
รสหวานไม่ค่อยมี มีนิด
โอ้ถือว่าโอ้ยยอดงามอยู่
ๆนะ
โอ้ยสวยเลยครับบริวัตดอกครับวันนี้ได้ยอดพร้อมโอ้ครับต้นผักหวานเดี๋ยวไกลๆไปจะได้บ้าง
นี่เด้ดอกกำลัง
ดอกกำลังออกเนาะโอ้นี่ครับดอกนี่ดอกมันกำลังกำลังออกกำลังแทงเนาะ
อืม
นี่นี่ดอกกำลังแทงออกครับแต่ยอดบ่มีส่วนมากถ้าเป็นต้นยอดบ่ค่อยได้หรอกช่วงนี้เนาะ
มันบ่ค่อยได้
อ่ามันต้องได้ดอกก่อนถ้าเป็นผักหวานพุ่มนะมันออกยอดแล้วครับ
ลวงละเออ
แต่ถ้ายอดมันออกนะเอาหมดเลยนี่เนาะ
อืม
เต็มหมดเลย เอาเท่าที่เอาได้เอาตัวยาวๆเลยว่ามันเป็นจุ่มอยู่เลย
อืม
เนาะ
เป็นเรื่อง
เออเป็นจุ่มเต็มหนึ่ง
ได้ละพอแค่นี้ละอืม
อีกต้นหนึ่งครับต้นนี้สูงดอกก็กำลังกำลังเกิดหลายหลายประมาณข้อนิ้วหนึ่งความยาวถ้ายาวกว่านี้ประมาณสักสองนิ้วนี่พอดีครับอันนี้ประมาณนิ้วหนึ่งยังบ่ทันพอเอาครับกำลังแทงอันนี้คือยอดครับยอดมันกำลังสวยตัวนี้กำลังแทงออกครับ โอ้งามครับ สุดสวยเลยตัวนี้ โอ้คักเนาะ
อืม
ทั้งยอดเลยยอดเดียวคุ้มเลย
แม่ง จังแม่งยังกินเหี่ยวหมดแล้ว
เอารถการมันยังอ่อนอยู่
ต้นนี้ต้มแต่นี้ต้ม
อืม
เป็นลำ ยอดนี่จ้ะยอดเดียว
โอ้งาม ส่วนมากแค่ออกยอดเดียวเนาะ
อืม
ยอดงามๆเลย
อ้วอ้ว มาถึงขึ้นก็ดี
ถ้าออกยอดน่ะหมดเต็มหมดเลยนี่เอาหมดครับขึ้นไปโอ้ โอ้กำลังกำลังแทงเนาะ
กำลังนี่
โอ้สำลักอยู่เห็นบ่ อ้าวกำลังแทง แม่นหมดเลย โอ้ถ้ามันออกหลายตัวโอ้ทั้งเทิงก็มีอยู่โอ้ดอกมันหลายอยู่ มันยังบ่ยาวไหม
อืม
เอาเท่าที่เอาได้เอาที่มันถึงนี่
ขึ้นก็ไม่กล้าขึ้นแล้วมันเป็นมีจักมันละหักยำเลย
เป็นยุ่มอยู่ โอ้ดอกมันข้างบนน่ะเพียบเลย เอาไปนี่บอวะนี่
เอามาถึง
นี่ยาวเลยนี่ยาวหมดล่ะ เป็นแพงอยู่เลย
นี่แหละไม้ผสมละ
โอ้หลายครับ
<laughs> กระปากหน่อยเดียวนี่เนาะเพ้อเราไปขึ้นได้ไหมเลยเลย
ไหน โอ้ ต้นมันเกี่ยวมาแล้วนี่
อืมอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้
ผมบ่มีปัญญาเอามันแล้วพี่น้องเอ้ย
เลาะหาผักหวานหุ่นนี่ละ
เออ
คนใหม่ไม่ได้กินละ
หาผักหวานพุ่มดีกว่าเนาะ ผักหวานพุ่มผักหวานเบี้ย ไป
มีกำลัง
โอ้กำลังแทงเนาะ
อืม อ๋อ
โอ้ยอดก็ได้ครับยอดก็ได้ สองยอดโอ้ มีอีกหนึ่งยอด โอ้ยอดกำลังแทงออกครับ เบิ่ง มีอยู่วะ ได้อยู่บ่
ปลอม ยอดน้ำชะเนาะ
ยอดสวยๆ
เอาแม่คนละยอดสองยอด
เอาเลยเอาเลย
ปัดกันนะ
งามๆน่ะ ให้หมดเลย
เก็บออกเบอร์เริ่มมันบ่
อืม
ยาวเนาะ
บ่เรื่องนะเดี๋ยวข้างล่างนะมีแม่หมด
ต้นมันปงต้นนั้นผมแม่งกินหมดแล้ว
มดแดงเนี่ย
อืม แมงกินหมดแล้ว เราก็กินเลย
มีน้อยกินน้อยทั่ว <laughs> ช่วงนี้มันอึดมันหายากอะ มันเออออกใหม่เนาะ เวลามันออกใหม่มันก็แพงหายาก ราคาก็สูง กิโลกรัมละหกร้อยครับผม
เออ เอาซะดอก คิดเลย ท้ายรายการแล้วบอก อืม
ถือว่ามันยังบ่ออกครับเพราะว่าได้สำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนี่
เออ
โอ้แต่แกงหนึ่งงามอยู่ได้ทั้งยอดบ่นะ
อืม
ส่วนมากยอดเนาะ
เออ
มันกำลังเริ่มออกดอก เนี่ยดอกยาวสุดแล้วนั่นบ่
อืม
โอเคเลย ดอกมันก็หลายอยู่
อืม
เอาสำนี้ละสะ
อืม
กลับเนาะ
ครับครับ
ได้ทั้งผักหวาน ได้ทั้งเห็ดกระด้างโอเคแล้วเนาะ ไปกลับบ้านนี้
ครับ